เมนูที่ผมไปร้านเชฟโน้ตแล้วผมกินบ่อยที่สุด นั่นก็คือก้างเต่าเต้ยทอดซีอิ๊วฮ่องกงเขาเคยให้สูตรผมแล้วผมดูผมจะดูว่าเขาจะให้ให้พวกคุณหรือเปล่า
สูตรน้ำนึ่งซีอิ๊วน้ำนึ่งปลาทอดทุกสูตรมึงเขียนลงไปเลย
ไม่จริง
ถูกว่า
ไม่จริง
ไม่จริงที่อะไรสัตว์
<laughs> เอาซีอิ๊วมาร้านร้านพักพวกแต่ถอดฉลากคุณดู <laughs> ระดับอาจารย์นี่ผมนับถือเป็นอาจารย์นะของทะเลต้องให้เขาเลย
มึงนับถือกูตรงไหนไอ้สัตว์วันวันกูด่ากูทั้งวัน
ใจเย็นใจเย็น
มึงไอ้ควยกูเก็บกดเรื่องนี้เนี่ย
คัดเลยคัดเลยเพิ่งเริ่ม สวัสดีครับกับพบกับ COOKKIMAO โอ้โหวันนี้นี่
กลับมา
กลับมาแล้ว
ตามคำเรียกร้อง
ระดับอาจารย์นี่ผมนับถือเป็นอาจารย์นะของทะเลต้องให้เขาเลย
มึงนับถือกูตรงไหนไอ้สัตว์วันวันกูด่ากูทั้งวัน
ใจเย็นใจเย็น
มึงไอ้ควยกูเก็บกดเรื่องนี้เนี่ย
คัดเลยคัดเลยเพิ่งเริ่มคลิปเองเนี่ย
ขัดไอ้ที่อะไรมึงด่ากูทั้งวัน
อ่า
สูตรปลอม
เฮ้ย
ไอ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เหมือนเขาเก็บกดนะตอนนี้เหมือนเขาเก็บกดนะนี่
ก็มึงเรียกกูมาปุ๊บแต่มึงด่ากูอย่างเดียวไง
<laughs> เอาสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ระดับพี่โน้ต เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เรียกพี่โน้ตบ้านปูไข่ดองไม่ได้แล้วนะครับต้องเรียกว่าพี่โน้ต Top Chef นี่
ครับ
เป็นไงนี่
มึงเรียกอะไรก็ได้เรียกไปเลย
ถ้าเวลาที่เรา on air เนี่ยน่าจะเข้ารอบลึกแล้วใช่ไหมน่าจะเข้ารอบ
ยังไม่รู้อ่ะ
แน่ๆทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่รู้
ไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่
นี่คือแบบระดับ celebrity chef แล้วตอนนี้นะ
เซเลบริตี้อะไร
เออเขาตั้งแต่เป็น top
เซเลบเล่าเนี่ย
ตั้งแต่เขาเป็นเซเลบริตี้เขาก็ไม่ค่อยคุยกับผมแล้วนะ
โอ้โหไอสัตว์กูจะบอกให้นะ
เออน้อย อะไรนะ
กินกับเราไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้คือเขาก็นั่งกินกับ Top Chef ของเขาอะเออเรามันลูกเมียน้อยลูกจ่อยจ้อย
ปกตินะ ตั้งแต่กูไม่มาถ่ายรายการมาหกเดือนนะถึงเจ็ดเดือนกูจะเริ่มทุกวันไอ้ขวดตอนแหลชิบหายเอาละมึงเอาเนี่ยแหละมาทำเลย
อ่ะ อ่ะวันนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นให้เชฟโน้ตเนี่ยจะมาแจกสูตรเมนูที่ผมไปร้านเชฟโน้ตแล้วผมกินบ่อยที่สุดนั่นก็คือก้างเต่าเต้ยทอดซีอิ๊วฮ่องกงผมบอกเลยว่าบางคนบอกเฮ้ยก้างอะไรวะคือเนื้อเนี่ยเราเอาไปทำอะไรนึ่งซีอิ๊วแต่บอกเลยว่าทีเด็ดมันอยู่ที่ก้างก้างเต่าเต้ยเนี่ยทำไมเหมือนกินได้หมดเลยอ่ะมันกรอบหมดเลยนะ
ช้าเว้ย ใช่ เออมันเป็นปลาที่กระดูกกรอบแล้วความเป็ดเนี่ยแต่เยี่ยเป้มันเป็นคนรวยไงสั่งปลามาแดกข้างเอาเนื้อทิ้งไอ้
อ่า อ่า เนื้อเนื้อให้คนอื่นกิน
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนอธิบายเล็กน้อยก่อนเต่าเต้ยเป็นอย่างนี้จระเม็ดขาวต่างกันไงอ่างง
อ่า เต่าเต้ยกับจระเม็ดต่างกันที่ไซส์ใช่ไหม ไอ้สีสีกับไซส์ อ่ะงั้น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 อธิบายเลย
เต่าเต้ยเนี่ยเขาเรียกจระเม็ดสีขาว
อ่า
โอแชร์แต่แชร์คือจระเม็ดสีดำอันนี้คือจระเม็ดสีเทาคราวนี้เนี่ยเวลาทรงอ่ะเวลามันดูง่ายปลาเต่าจระเม็ดขาวตัวใหญ่ก็มีแต่มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้เพียงแต่ว่าทรงมันอ่ะเต่าเต้ยก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนกับเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสเงี้ย
อ่า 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 อ๋ออันนี้ถ้าเกิดเป็นทรงนี้คือเต่าเต้ย
ว้าว ใช่ถ้าจระเม็ดขาวทรงเหมือนกันใช่ป่ะแต่ท้องมันเป็นอย่างนี้เว็บ ท้องมันอย่างนี้
อ๋อ ต้องอย่างนี้
คราวนี้ตัวจระเข้ขาวเนี่ย
ครับ
ในหลักการเนี่ยเนื้อจะนี่ละเอียดกว่าเต่าเต้ยด้วยซ้ำ
จระเม็ดขาว
ใช่
จะละเอียดกว่าเต่าเต้ย
ใช่พี่นะว่าคนมีตังค์โดยส่วนมากคนไทยอ่ะเขากินกันคนคนมีตังค์กินเป็นครอบครัวเนาะ
เขาจะกิน ต้องตัวใหญ่ไว้ก่อน
ต้องตัวใหญ่ก็ต้องไปเต่าเต้ยแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับมันไม่ใช่ปลาน้ำลึกนะ
แล้วแล้ว อ๋อเหรอ
มันอยู่สิบสิบห้าเมตรกับโคน
อ๋อเหรอ
เวลามันว่ายน้ำอ่ะมันไม่ได้ว่ายท่านี้นะเว้ย
มันว่ายท่าไหนฟรีสไตล์หรือว่าไงหรือกันเชียง
นี่นี่สเกลสเกลมันว่ายอย่างนี้
เอาไว้อย่างนี้เหรอ คนยังงงแล้วเต่าเต้ยกับจระเม็ดต่างกันตรงไหนถ้าเกิดสังเกตง่ายๆแล้วรูปร่างมันเหมือนกันไหม
มันคือพันแต่แรกคือพัน ไม่เหมือนตัวจระเข้ขาวจะโค้ง เต่าเต้ยจะเหลี่ยม
อ๋อเต่าเต้ยจะเป็นแบบบานอย่างนี้มาเลยเป็นเป็นเหมือน
เนี่ยใช่แต่ จระเข้ขาวจะโค้ง
เออเหมือน
คราวนี้เนี่ยดูเนี่ยปลามันมีเกล็ดนะเว้ยมันดูใกล้ๆนี่มึงดูดินี่เห็นป่ะนี่คือเกล็ดมันนะเว้ยเนี่ย
อ๋อต้องรูปอุ้ย
นี่
โอ้โหเข้าเล่าเลยเนี่ย
เนี่ยเวลามึงไปซื้อตลาดอ่ะมึงจะไม่ได้เห็นเกล็ดอย่างนี้ละเวลามึงซื้อตลาดมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อคือมันลื่นมาแล้ว
มันมันเอาเกล็ดออกเอาเอาเอาเกล็ดออกหมดแล้วเพราะว่าเวลาที่เขาขนส่งใช่ไหม
อืม
เวลาเราซื้อมาจากเรือเนี่ยเวลาเขาขนส่งมาเขาใส่น้ำแข็งดองมาใช่ป่ะ
อ่า
มันก็จะขูดกับน้ำแข็งอะไรเงี้ยเกล็ดมันก็หายหมดแล้ว
อ๋อ
มันจะไม่ได้มีจระเม็ดที่เป็นเกล็ดครบอย่างนี้หรอก
แต่นี่นี่เอามาจากที่ร้านนี่สดไหมหรือว่าแช่ฟิต
ตายแล้ว
ตายแล้วดองฟอร์มาลีนใช่ไหมที่ร้านใช่ไหมครับ
ไม่ได้โดนฟอร์มาลีน ใช้ผงฟู
<laughs> วันนี้นี่คือเมนูนี้เด็ดมากนะผมบอกให้เป็นกับแกล้มชั้นดีสุดๆแล้วเห็นอย่างนี้นะก้างมันกินได้ทั้งตัวแล้วกรอบอร่อยด้วย
ใช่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 ตรงคีบเขาเนี่ยเห็นป่ะมันคือปกติเราจะไปเจอตลาดเราจะเจอสิ่งนี้ละขาวๆเว้ยไม่มีเกล็ดใช่ป่ะ
อ่าแต่ เออ อ่ามัน
ความจริงมันเป็นพันมันเป็นอย่างนี้เว้ยเป็นเกล็ดอย่างนี้เนี่ยแล้วตัวที่เป็นอ่าจระเข้ขาวอ่ะ
อ๋อ ครับ
เกล็ดเขาจะเป็นสีเงาแบบสะท้อนแสงเลย
อืมอย่างกับงู
อันนี้มันเป็นสีเงาแบบสีเงินใช่ป่ะอันนี้มันเป็นสีขาวเลย
อ่า โอ้ยมาแป๊บเดียวครัวเลอะเทอะหมดเลยอ่ะ
ก็ครัวมึงไม่ใช่ครัวกูไง
เออมาแป๊บเดียวเลอะหมดเลยเออ Top Chef อะไรเนี่ยโอ้โห
มึงก็ล้างสิสัส มึงไม่เห็น station ที่ทำแบบโคตรรกเลย
<laughs>
นี่กูพยายามเก็บที่สุดแล้วนะ
อ่านี่จะบอกก่อนนะว่าที่ร้านเชฟโน้ตก็มีขายนะเมนูนี้ถูกไหม
อะไร เดี๋ยวไปกินร้านกูแพงเดี๋ยวก็ด่ากูอีก
อ่าแต่ว่า เฮ้ยก็แพงจริงแต่ว่าคุ้มค่าไง
เอามึงเอาไปล้างเขียง
อ่า
ยกไปล้างให้สะอาดแล้วกลับมาใหม่เออทำงานทำไม่เป็นเดี๋ยววะ
อ่าโอเค ซีอิ๊ววันนี้แจกซีอิ๊วนึ่งซีอิ๊วเปล่าแจกซีอิ๊วนึ่งซีอิ๊วเปล่า
ลงรู้เลย แจก แจก
แจกจริงเปล่ากักตลอดโอ้โหกักตลอดปวดใจจริงๆ
ปวดใจเหี้ยอะไรเต้ไอ้สัสกูแจกตรงเป๊ะพวกมึงก็บอกไม่ตรงมึงเป็นคนบอกเองก็ไม่ตรงไอ้สัสใครบอกไม่ตรงบ้างอะ
<laughs> ไม่ต้องพูด <laughs> ไม่เคยตรงเลยแล้วดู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 ให้ป้องมาดูนี่ป้องมาดูนี่
ดูป่ะ เหี้ย
เอาซีอิ๊วมาร้านกูดูเอาสลากออกคุณดูอ่ะ
กูไม่ได้ออกไอ้สัตว์เด็กในร้าน
คุณดูจิตคุณดูจิตใจเขาจิตใจเขาคือเป็นไงอ่ะดู
เอาฝาก็เขียนเนี่ยเห็นไหมริมกุมกี่เนี่ย อ่ะ
กะหรี่ยงกี่สองสูตรอ่ะ
เออนี่เขาเขียนมาอมอยอมอยอ่ะ
แล้วอะไร อ่ะอันนี้เหล้ากุหลาบใช่ไหม
เออแล้วกูล่ะไอ้เหี้ยก็รู้อยู่แล้วกูไม่โกหกไหนกูไม่เคยโกหกเหี้ยเลย
อ่า ไม่เอางี้ดีกว่า
พวกมึงอ่ะ
โป้งมานี่โป้งมานี่คนปกติที่ไหนเอาซีอิ๊วมาร้านร้านพักพวกแต่ถอดฉลากคุณดู
มึงแม่งเหี้ยว่ะเป้
คุณฉายหน้า Top Chef หน่อยครับคุณฉายหน้า Top Chef หน่อยครับ
เป้มึงเหี้ยมากเลยนะเรื่องนี้ไอ้สัตว์ถ้ามึงออกอากาศแบบนี้กูโกรธจริงๆนะเนี่ยมัน
เฮ้ยเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดออกนะตัดออกอากาศเลย
ตัดให้เต็มเลยใช่ไหมไอ้สัตว์ไม่ได้เอาออกเลยไง
อ่ะมามาดูวิธีแรกนะครับนี่ระดับลูกทะเลเขาเรียกลูกทะเลใช่ไหมลูกทะเลลูกทะเล
ลูกเลอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเราไปกินถ้าเกิดเราไปกินปลาหม้อไฟอย่างเดียวเนี่ยเวลาเราแล่เนี่ยเราจะผ่าครึ่งแฟบไปเลย
อ่า ใช่แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้น
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแล่แบบว่าเอาเกล็ดมาทอดกินใช่ป่ะเราก็ต้อง fillet ไง
เอาก้างมาทอดกิน
เออเอาก้างทอดกิน
ต้อง fillet เอาดูดูดูโอ้โหมีดเดียวเขาเรียกมีดเดียว
หนึ่งดอกเท่านั้น
อ่ามีดเดียวเท่านั้น
ตายไปถึงเดือนหน้าไอ้สัตว์
<laughs> ให้ผมถามหน่อยได้ไหมเชฟ
ว่า
เชฟจ่ายเงินไปเยอะไหม Top Chef อะ
เนี่ย
ทำไมทำไมสาม
มีดกูมึงดูดิฝั่งนี้ยังเรียบอยู่เลยมันพูดจนมีดกูแวบเข้าไปข้างในได้
อ่ะถามจริงๆทำไมสามอาทิตย์เป็นเป็นของทะเลหมดเลยอะ
ไอ้สัตว์
งงไหม
เขามีมีดตั้งสิบห้าเล่มกูหยิบได้ป่ะกูดวงกูดีไอ้สัตว์บอกกูกูโกงอีกไอ้เหี้ย
อาทิตย์แรกปลาหมึกอาทิตย์ที่สองปลาไหลอาทิตย์ที่สามปลาช่อนโอ้โหคุณจ่ายไปเยอะไหมอาถามถามจริง
ปลาช่อนกูถามหน่อยปลาช่อนเนี่ยมันเป็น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 อาหารทะเลไหมไอ้สัตว์
อ้าวแต่ก็มันก็อยู่ในหมวดหมวดนะหมวดสัตว์น้ำนะ
ถ้ามันอาหารทะเลหรือไง
นี่นี่ดูดูฝีมือนะอ่าไม่มีไม่มีเนื้อติดนะครับ
ไหน เนี่ย
สรุป สวยงามตามท้องเรื่อง
แต่เวลาแล่เนี่ยเราจะแล่ให้เนื้อมันติดกระดูกนิดนึงนะเพราะไอ้เหี้ยนี่ชอบทอดแดดทอดแดด
อาจจะได้ไปทอด เออแต่อร่อยอร่อยสรุปสรุปคุณจ่ายเงินไปเท่าไหร่
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
อ่ะอ่ะมาดูมาดูอินเสิร์ตตอนแรกดีกว่าสวยๆมาถึงทีเด็ดก้างเนี่ยหั่นยังไงให้กินได้ทั้งหมดหรือมันกินได้ทั้งหมดอยู่แล้ว
เด็ด มันกินได้ทั้งหมดอยู่แล้วคราวนี้โดยหลักการเนี่ยเราจะต้องหั่นให้มันใหญ่
เฮ้ย ครับ
คือเชิงเนี่ยมันเป็นกระดูกอ่อนคล้ายๆกับไอ้เอ็นกาวะ
เพราะว่า อ่า
แล้วคราวนี้เราเราถ้าเกิด
กึดกึด
ถ้าเกิดที่ร้านเราชอบกินเนี่ยคือเราจะไม่พยายามแล่ให้เนื้อมันออกมาหมดเพราะงั้นมันก็กินได้หมดอยู่ดีถ้าเกิดมึงทำเป็นต้มบางทีมึงต้องพยายามแล่ให้แบบมันเนื้อออกมาหมดถูกป่ะ
เพราะว่า อ่ะมันกินได้หมด อ่ะเพราะว่าจะได้เอาไปแกว่งอย่างเดียว
ใช่แต่อันนี้เราเอาไว้ทอดกินอยู่ดีเราก็ไม่ต้องสนใจว่ามันจะต้องเอาเนื้อออกมาหมดเราก็ทิมขอบนิดหน่อยแค่นี้เราก็หั่นเป็นชิ้นได้เลย
คุณดูดีนะเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมไปร้านเชฟโนแล้วผมสั่งตลอดนะ
เออใช่เพราะว่าตังเยอะไง
ไม่เกี่ยวมันอร่อยแล้วก้างนี่เอากินกับแกล้มนี่สุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิเห็นไหม มันจะเป็นกระดูกไงไหมมันจะเป็นครีบด้านในกินได้ทั้งชิ้นกระดูกเต่าเต้ยเป็นปลาที่กระดูกอ่อนมากเราสามารถกินมันได้ทั้งกระดูกไปเลย
อืม อืม อร่อยจริงยอมใจ
อันนี้ยอมยอมจ่าย
ดูดิตัวโลกว่าได้กระดูกแค่เนี้ย
ตรงนี้ที่อะไร
แต่ก็ต้องยอมจ่ายนะครับ
คีบครับคีบครับ
อ่า
คีบอร่อยมากกว่าหัวนี่อร่อยมากนะผมชอบกิน
อ๋อเดี๋ยวคุณรอดูสูตรซอสนะเขาเคยให้สูตรผมแล้วผมผมจะดูว่าเขาจะให้ให้พวกคุณหรือเปล่า
มึงเอาสูตรที่กูให้มึงมาเลย
ไม่เอาอยู่ที่บ้าน
ไม่เอามึงมาเลย
อยู่ที่บ้าน
ไม่จริงมึงเกี่ยวโกหกมึงเอาสูตรที่กูให้มึงมาเลย
ไม่อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
อ่าอย่างนี้มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็หาว่ากูยังไงกูบอกให้กูบอกจริงมึงก็บอกไม่จริงอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวดีงอนด้วยงอนด้วยงอนด้วย
มึงเอาสูตรที่กูให้มึงอ่ะเขียนลงไปเลย
อะไรนะ
กูเขียนใส่กระดาษไหมมึงทุกสูตรน้ำนึ่งซีอิ๊วน้ำนึ่งปลาทอดทุกสูตรมึงเขียนลงไปเลย
ไม่จริง
ถูกป่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงที่อะไรสัตว์ นี่เป็นคนเหี้ยแล้วตอนนี้ตรงหัวปลาเนี่ยเวลามันหนาหน่อยอ่ะเราจะต้องหั่นให้มันให้มันให้มันบางหน่อยเพราะว่า
จะได้กรอบนะ
มันทอดแต่มันไม่สุกไม่เท่ากันไง
อ๋อ
คือบางชิ้นมันบางใช่ป่ะบางชิ้นมันหนาถ้าเกิดว่าบางชิ้นมันหนาไปเวลามันทอดปุ๊บอ่ะแม่งสุกไม่เท่าแล้วมันจะกรอบไปทุกชิ้น
อาแต่สูตรนี้คือ
เอากระมังมั่น แล้วเก็บไปเลย
ผมมันลอกเลยเนี่ยเพราะว่าผมชอบกินมาก
ได้มาปุ๊บแบบนี้นะ
แล้วไงต่อครับ
น้ำปลามา
น้ำปลาอยู่นี่
มีผงชูรสปลาร้าน่ะ
มีผงชูรสครับผงชูรสไหมนี่ผงชูรส
ไม่เอาไอ้สัตว์
เอานี่ไง
น้ำปลาช้อนเดียว
วีเตียนไหมนี่วีวีตินไหมนี่
ไม่ต้อง ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่เคยใส่
เน่เน่เน่
บอกเลยว่าอันนี้ไม่เคยใส่
ต่อหน้ากล้องไม่เคยใช้
ไอ้ควยทอง ร้อนยังน้ำมันอ่ะ
ร้อนมากเร่งไหมเร่งไหม
ร้อนมากเหรอ ต้องเร่งหน่อยกลาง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 
ต้อง กลางๆโอเค
ตอนนี้เข้ากูแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ไม่กลางละตอนนี้กูแล้ว
มา เอาไหมเอาอีกไหมเดี๋ยวเอาลง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห ไฟแรงๆ
เฮ้ยเราหมดเว้ยชนเลย
เดี๋ยวไปชงเดี๋ยวไปชงให้น้องไปชงประเด็นคือ เขามาถึงเนี่ยเขาเนี่ยบ่ายกว่านะบอกเฮ้ยเอาเหล้ามาก่อนเลย
บ่ายกว่าที่ไรนัดกูกูนัดแป้งสี่โมงบอกเช้าพ่อมึงเช้าสี่โมงอะ
ไม่แล้วว่าคุณเป็นแข่ง Top Chef คุณเอาเหล้าไปกินป่ะ
เปล่า
เย่เย่เย่ชงเหล้าหน่อย
เนี่ย ริมกุมเกริมกุมเก
อันนี้แก้วพี่แสงโสมนะของเขาของเขาชีวัต
อันนี้เอาเอาเอา เอาอย่างนี้นะฝั่งนี้ปลาทอดฝั่งนี้ปลานึ่ง
ฮะ แยกกันเด้อ
แยกกันนะ
อันนี้ปลาทอดก่อนนะปลาทอดก่อน
ปลาทอด
ลีกุมกีหนึ่ง สอง เอาละคุณเล็งให้ดีนะเขามือไวนะผมบอกให้
ริมกุมกีเหมือนเดิม
ลีกุมกีเดิมแต่คนละสี
เออ
มันมีรู้สึกมันมีสีทองกับสีแดงอ่ะ
สีทองอาหารทะเล
อ่าหาทะเล
สองเหมือนเดิมสองเหมือนเดิม
สอง
อีหมวย
อมอยอมอย
อีหมวยหนึ่งพอ
อมอยหนึ่งอ้าวคุณตาดีได้ตาไร้เสียระดับ Top Chef นะครับ
เหล้ากุหลาบ
เต้ากุหลาบนี่บอกเลยว่า search เอาแล้วกันนะมันไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไป
เหล้ากุหลาบเนี่ย ประเด็นคือมันเป็นเหล้าเหล้าขาวทำมาจากทำมาจากข้าวมันหวานมากนะ
อ่า ข้าวหมักข้าวหมัก
มึงชิมดิหวานเจี๊ยบเลย
มันตระกูลเดียวกับพวกมิรินสาเกอะ
ห้าสามดีกรีสัตว์
สาเกอะไรพวกเนี้ย
เออแล้วหวานมากขอน้ำตาลช้อนหนึ่ง
หวานหวานหวานน้ำตาลมีน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลกรวด
น้ำกรวดไม่มี
เนี่ยแล้วก็บอกสูตรไม่เหมือนไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรน้ำตาลทรายไปเพื่อทางบ้านก็ไม่มีเหมือนกันครับทางบ้านเอ้ยเออใช่ใช่ใช่
ความจริงอะเราต้องใส่น้ำความจริงเราต้องใส่น้ำตาลกรวดเพราะว่าน้ำตาลกรวดลดลดมึงถือดิ
นี่นี่นี่ น้ำตาลกรวดมันจะหวานแบบ
ลึกไม่ไม่มึงมึงต้องใส่ช้อนเดี๋ยวกูไม่ตรงยกช้อนขึ้นมาเดี๋ยวกูไม่ตรง
เรียกว่า เอานี่นะเอาเอาช้อนนี้นะ
อ่าไปมึงเสร็จละ
หนึ่งคุณดูดีนะสองสองหนึ่งหนึ่งนะอ่า
อ่าแล้วมึงก็ตั้งไฟร้อนให้แอลกอฮอล์ระเหยเสร็จแล้ว
ชูรสหน่อยไหมชูรส
ไม่ใส่เปลือง
บ้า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 
เปลืองเงินไอ้เหี้ย
อ่านี่มาดูปลาทอดหน่อยครับมาดูปลาทอดหน่อยอันนี้สีสวยแล้วอ่ะตักหน่อยครับเชฟ อ่าแต่ยังไม่ได้นะนี้ต้องให้แห้งกว่านี้ใช่ไหม หรือว่าทอดสองรอบ
ไม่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 อันนี้ต้องทอดรอบเดียว
อ๋อทอดทอด
อันนี้สองรอบไม่ได้เพราะว่า
ทอดให้แห้งไปเลยใช่ไหม
อันนี้แห้งเลย
ทีนี้มาปลานึ่งต่อเดี๋ยวค่อยขึ้นไฟทีเดียว
ปลานึ่ง ปลานึ่งนี่ชัวร์
อันนู้นอันนู้นนี่ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มเลยใช่ไหมครับเพราะเป็นน้ำจิ้มใช่ไหม
ๆไม่ใส่ไม่ใส่เลย ใช่ปลานึ่งนะเหมือนเดิม
อ่ะ ดีกุมกี
อย่างละช้อนไว้ง่ายๆเอา
อย่างละช้อน
อันนี้ช้อนหนึ่ง
โอเค
เอาเหล้าจีนน้ำมันงามาด้วย
ไล่ครับเหล้าจีนอยู่นี่
อันนี้ช้อนหนึ่ง
น้ำมันงาอยู่นี่
อันนี้ช้อนหนึ่งน้ำเปล่าหน่อยเด้
น้ำปลาอยู่นู่นครับน้ำทิพย์ เฮ้ยน้ำทิพย์สปอนเซอร์ได้นะครับสปอนเซอร์ได้นะครับ
ช้อนหนึ่ง เหล้ากุหลาบนิดเดียวนะอันนี้อันนี้ต้องใส่เหล้ากุหลาบน้อยหน่อยนะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันมันหวาน
อ๋อมันหวาน
มันหวานมันใส่นิดเดียวเฮ้ยแต่แบบนิดเดียวนะอุ้ย
ไม่เป็นไรหวานหวานใส่น้ำตาลน้อยหน่อยหรือไม่ใส่เลยอันนี้
ใส่ใส่ใส่น้ำตาลต้องใส่อันนี้
เหล้าอันนี้เหล้า
เหล้าธรรมดา
เหล้าจีนธรรมดา
น้ำมันงา
ช้อนหนึ่งนี่น้ำมันงาครับ
ใส่นิดเดียวอ่ะ
เอากิน
นี่ก่อน เดี๋ยว
น้ำตาลน้ำตาลเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวชิมก่อนไม่รู้หวานช้อนเดียว ช้อนแค่นั้นอ่ะ
ช้อนเดียวนะ
เออ
อ่ะให้ดู
ใส่หมดเลย
ปึ๊บโอเค
น้ำสี่ช้อน
น้ำสี่ช้อนตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับระดับ Top Chef มาสอนนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะเป็นแชมป์หรือเปล่านะคุณดูอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดออกเทปนี้ก็ยังไม่จบนะให้เป็นแชมป์ขึ้นมานี่เป็นเรื่องเลยนะ
กูจะลืมมึง
ล้านวิวนะ
กูจะลืมมึงไอ้สัสอ๋อไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
เออ โอ้ยตอนนี้คุณก็ลืมผมแล้วเชฟ ลูกศิษย์
เอาชิมดิ
ขึ้นยัง
ชิมก่อน
มาครับอันนี้เคี่ยวน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มที่เมื่อกี้
ต้องไฟแรงๆอย่างนี้นะเวลาลงอ่ะ
ให้สูตรไปแล้ว
เวลาลงอ่ะ
ต้องไฟแรงเวลาลง มีเหตุผลไหมครับเชฟ
แอลกอฮอล์จะได้ระเหย
แอลกอฮอล์ที่เราใส่เหล้ากุหลาบไปจะได้ระเหยแค่นี้เลย
เสร็จแล้วอีก
เหมือนเอามาให้โดนไฟเฉยๆนะ
เรื่องของเรื่องอ่ะเราแค่อยากให้ให้แอลกอฮอล์มันระเหยมันแล้วที่เราใส่ลงไปน้ำมันงาอย่างเงี้ยมันลงไปแบบประมาณสักร้อยสี่สิบมันก็ระเหยกลิ่นมันจะได้เปลี่ยนไง
อ่า
งั้น body มันไม่ลึกเลยมันก็จะให้กลิ่นมันเปลี่ยนมันก็ต้องให้ไฟมันแบบนี้อ่ะอย่างนี้โอเค
อ่าแล้วกลิ่นซีอิ๊วซีอิ๊วขึ้นหมดนะครับ
เราก็เปลี่ยนแล้วคราวนี้ถ้าเกิดอยากใส่น้ำมันงาเดี๋ยวไปใส่อีกทีนึง
โอเค
โอเคอ่ะมึงดมมากินมันจะบางอ่ะ
แต่ก่อนดีร้อนแหม
เอามันมึงดมกลิ่นดูมันบาง
กลิ่นน้ำมันงาหายไปแล้ว
ใช่ปะ
ใช่ตอนแรกถ้าเกิดใส่ไม่ขึ้นไฟมันจะกลิ่นน้ำมันงามันจะอึบมันจะอึบ
มันจะโดด มันจะอึบมันจะอึบเออมันจะอึบ
เออ โอ้โหนี่ความไวเป็นไงครับ วันวันนี้เขาขายเดี๋ยวนี้เป็นพันจานนะที่ร้านน่ะสรรพากรรบกวนดูแลด้วยนะครับผมผมบอกก่อน
เดี๋ยวไม่ได้มาใช้นะมาโขกหัวคนเลยสัส เดี๋ยวลวกปลาก่อนไงเดี๋ยวทำปลานึ่งไง
เฮ้ยเอากระทะใหญ่ดีกว่ามั้งนู้นไงเขาตั้งไว้ให้แล้วเขาตั้งไว้ให้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ อ๋อตั้งไปแล้วเหรออ๋อ
ตั้งไว้แล้วเอา
เวลาจะนึ่งปลาใช่ป่ะอย่างแรกมึงต้องลวกมันก่อน
อ่า เพราะว่า
เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยมันมีเมือกอยู่เวลาที่เรานึ่งปลาแล้วเกิดว่าบางทีปลาเป็นปลาแบบปลาจากที่เต่าเต้ยกันมันเป็นปลาที่มันมีเมือกใช่ป่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราเราเราไม่ลวกมันก่อนอะตัวเมือกมันยังอยู่
อ่า
น้ำมันจะค้างเข้าไปในเนื้อแล้วกลิ่นมันจะติดมันจะรู้สึกไม่สะอาดนะ
อ๋อนี่เทคนิคนะครับเทคนิคนะครับ
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือมันจะมีเลือดติดหรือเกล็ดติดอะไรก็แล้วแต่อย่างแรกมึงสามารถคลีนมันได้เวลามันขึ้นมา
อ๋อจบเลย
ใช่ถ้าเกิดมึงไม่ทำมันก่อนปุ๊บอะมันนึ่งไปแล้วมันเอาออกไม่ได้ใช่ไหม
นี่มันก็เป็นเมือกเลย
ใช่แล้วคราวนี้เนี่ยทรงของเนื้อมันจะเซ็ตตัวเร็วกว่า
นี่เป็นไงล่ะนี่เทคนิคนะครับจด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 
ใช่ครับ จดไปฝั่งหนึ่งครับแล้วก็กลับด้านฝั่งหนึ่งครับ
พอเลย
เราเดี๋ยวขึ้นมาเราบ้างนิดนึงครับแล้วก็เสร็จแล้วครับ
อ่ะโอเคครับ
บ้างให้มันคลาย
โอเคอย่างไวจริงๆเหมือนเป็นการแบบสะดุ้งน้ำเฉยๆนะทำความสะอาด
ทำความสะอาดมัน ใช่มันคือการทำความสะอาดปลาให้มันสะอาดแค่นั้นเอง
เทคนิคคล้ายๆกับเวลาเราก่อนที่จะต้มน้ำซุปเลยที่เอากระดูกมา
ใช่ต้องลวกออกต้องเอาเลือดออกก่อน
มาล้างออกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยบานมันใช่ไหมพี่
มาดิทำไปดูอ่าคราวนี้คนก็ถามว่าไอ้โน้ตไอ้สัตว์แล้วทำไมถึงไม่ไม่สึกบ้างตั้งแต่ที่แรกล่ะ
อ่า
เห็นไหมมันมีเกล็ดค้างอยู่ไหม นี่ไง
อ๋อนี่ไง
เห็นไหมเราเอาไม่ออกเห็นไหม
มันเป็นมันเป็น
เวลามันขูดมันขูดไม่ออกแต่ถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ย
เหมือนวิธีทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง
เออมันออกถ้าเกิดว่าเราบั้งปลาลงไปก่อนนะ
ครับ
ก่อนที่เราจะไปลวกนะอย่างแรกคือน้ำในเนื้อมันจะออก
น้ำในเนื้อมันจะออก
ใช่ปลามันจะไม่หวาน
อ๋อนี่เทคนิคนะครับเทคนิคเทคนิค
แค่นี้มันก็พอแล้ว เนี่ยกี่แค่นี้ก็ตั้งไว้แล้วเนี่ย เราเสิร์ฟแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย
อ่า
แต่ว่ามึงมึงไปบั้งมันก่อนเมื่อไหร่อ่ะเห็นไหมเนี่ยเกล็ดมันเอาไม่ออกเห็นไหมเนี่ยถ้าทีแรกเห็นไหมมึงไม่มึงไม่มึงไม่ทำอ่ะอ๋อของมึง
เช็ดเหงื่อหน่อยครับเช็ดเหงื่อครับลูกพี่
ครัวมึงร้อนไอ้สัตว์
<laughs>
เนี่ยแล้วก็บั้งนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเอาล้างน้ำหน่อยเนี่ยมันคือคราบเมือกกับคราบเลือดใช่ป่ะ
อ่า
มันเหลืออยู่อ่ะล้างน้ำให้สะอาด
นี่ถ้านี่ถ้าลูกพี่ดัง
เอากระมังใส่น้ำมาเนี่ยกระมังใส่น้ำมันเต็ม
นี่ถ้าลูกพี่ดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนี่จะลืมผมไหมดังลืมตั้งแต่เปี้ยงไหน
กูไอสัตว์มึงก็ลืมกูเย็ดแม่นัดกูจังไม่เคยมาคนเหี้ยนัดกูแดกเหล้าสิบครั้งมาสองครั้ง
<laughs> เฮ้ยคุณใส่ร้ายนะ
มึงไอเอลูกโอ๊ตมึงเมื่อกี้โอ๊ตโทรมาบอกจะมา
ไม่มีนะไม่มีนะ <laughs> มาไหม
บอกพอเถอะพ่อ
อ่ะดูเทคนิคดูเทคนิคเลยครับ
เขาเนี่ยมาล้างเนี่ยมาเกล็ดกับเมือกมันจะออก
อ่าเขาไม่ค่อยพูดนะแต่เขาเขาระดับปรมาจารย์นะ
เขาจะทำ <laughs> แค่นี้เราก็จะได้ปลาที่แบบสะอาดกิบแล้วคราวนี้เวลามันกินบางคนบอกเฮ้ยกูล้างเกล็ดยังไงก็ไม่สะอาด
แล้วถ้าเป็นปลาตัวทำได้เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันเหมือนกันปลาตัวคนทำ
แต่ปลาตัวมันจะไม่หดด้วยนะ
ปลาตัวคนทำเพราะว่าไอ้ข้างในเลือดที่มันค้างอยู่ไม่ได้สะอาดเนี่ย
อืม ถ้าเกิดปลากระพงอะไรก็เทคนิคนี้เดียวเหมือนกัน
เอาหมดเลยมันต้องมีลีลาหน่อยวะ
นี่เป็นไงล่ะอ้าว
อีอย่าพัง
ลม
อ้าวแล้วมันก็อย่างงี้ จับเวลา กี่นาทีครับ
กี่นาทีครับถ้า
สี่
ปกติเนี่ยจะจะจะวัดจากน้ำหนักปลาใช่ไหม
สิบห้า ปกติก็จะวัดจากน้ำปลาสมมติว่าปลาสี่ขีดนึ่งสี่นาทีปลาห้าขีดนึ่งห้านาทีนั่นคือปลาตัวขึ้นแต่ขึ้นอยู่กับว่าซึ่งมันเป็นซึ่งแบบไหนอุณหภูมิเท่าไหร่มันแล้วแต่คนใช้แต่อันเนี้ยมันปลาเนื้อมันออกมาแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วเนี้ย แล้วเนี้ย อ๋อ อ่า
มึงไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
อ่า
มึงก็ต้องทำให้มันเป็นแบบอย่างนี้เลย
ตอนนี้ถ้าเกิดแนะนำ
มีน้ำมันร้านมีน้ำมันถั่วลิสงไหม
ไม่มีครับ
น้ำมันหมูไหม
น้ำมันหมูมีไหมหมดทิ้งไปแล้ว
อ๋อน้ำมัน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 
เอาทานนี่
นี่คือเคล็ดลับไม้ตายในการนึ่งปลานึ่งปลาบอกแห้งแข็งกระด้างนึ่งอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูนึ่งยังไงให้ไหลลื่น
ฟังครับฟังครับระดับเชฟมาแนะนำครับ
มึงต้องเอาน้ำมันราดเอาไปก่อนเว้ยแล้วเดี๋ยวเราเทออกได้แต่พอยคือมึงต้องราดน้ำมันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาผิวเนี่ยปกติมันอยู่ข้างในมันมีกระดูกบังใช่ป่ะอันนี้มันเนื้อปะทะความร้อนอ่ะ
ครับ อันนี้เนื้อล้วนเทคนิคการนึ่งโนล้วน
น้ำมันต้องฉาบ
อ๋อน้ำมันฉาบไว้
ลื่นไง
โกงจะชัด
ไอ้ที่น้ำมันกูโกง
<laughs> เทคนิคเทคนิค
น้ำมันผิดกฎหมายแล้วครับไอ้สัตว์บอกกูโกง
เทคนิคเทคนิคเทคนิคอ่าขึ้น
นี่ก็บอกนะมันจะด่าอะไรอยู่ไหมจะอาจจะด่าอะไรอีกไหม
ไม่ด่าครับผมไม่ด่าอะไรผมมีแต่ชื่นชมคุณเออวันๆน่ะ
ดอ
ขอทาเลยข้างหน้าหลังไหมหรือว่าแค่แค่
ขอพอแล้วข้างหน้าฝั่งขึ้น
แค่ขอบ
ฝั่งขึ้นหมดแล้ว ฝั่งนี้แข็ง่
นี เป็นไงล่ะเอาเรื่อง
รู้ยังอ่ะปลานิ่มอ่ะเด็กนึ่งไม่นิ่มกูนึ่งนิ่ม
<laughs> ยังไงไงก็ต้องนิ่ม
เอามึงนึ่ง
อ่ะไปนึ่ง
เอาคัดนึ่งนึ่งนึ่ง
นึ่งปลา
เรียบร้อย น้ำต้องแบบฮิโรชิมา
เดือดพล่าน
เดือดพรั่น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 
ตลอดไหมหรือว่า
พรั่น ตลอดเลยครับ
ตลอดเลย
ตลอดเลยครับยาวๆทีเดียวดอกดอกเดียวรู้เรื่อง
ระดับปรมาจารย์มาครับวันนี้สี่นาที
สี่นาที
จับเวลา
บางคนทำไม่ได้อย่าแปลกใจขึ้นอยู่กับความแรงของของอุณหภูมิน้ำมันเนาะสบายสบาย
สี่นาทีครับสี่นาทีจับเวลาหน่อยครับจับเวลาหน่อยครับ
มา สวัสดีครับสวัสดีครับความจริงอะอยู่ร้านเนี่ยเราจะใช้ส่วนมากเราใช้ต้นกระเทียมเอ่อขึ้นช่ายมีไหมครับ
นี่ครับ
มีนะครับ
ต้นกระเทียม
ตัวนี้ต้นกระเทียม
สวยกว่า
เราใช้ต้นกระเทียมมันจะเอ่อซอยง่ายสุดนะครับให้ผักมันขึ้นมันตรงง่ายสุด โอเค ไม่มีไม่ต้องกระเทียมไม่เป็นไรต้นหอมก็ได้
ไม่มี
ต้นหอมก็ทำได้ทุกอย่างขึ้นช่ายมีไหมครับขึ้นช่าย
ไม่มี
ไม่มี ร้านเฮียอะไร
<laughs>
ไม่มีเฮียเลย
มาแล้วครับสี่นาทีครบพอดี
เทียที่ผ่านไป
สี่นาทีผ่านไป
ไวเหมือนโกหก
เปิดพร้อมกันเลยครับมา
เบิ้งเปิดนะครับเป้
ไปครับวาบ โอ้โหขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
ดู
เป็นไงครับเชฟ
สุก
แน่นอน
สุกแน่นอน
จิ้มทะลุ
จิ้มแค่นี้ทีเดียวเนี่ย อ่ะมึงจิ้มดูอันนี้คือ texture ที่ยังมีความเด้งพอดี ถ้าเกิดมันปุ๊บตกไปเลยอ่ะปุ๊บเวลามันเกิดขึ้นคือ
อ่า นุ่มเกิน
มันกำลังร้อนอยู่ใช่ป่ะมึงมาใส่จานแม่งก็ร้อนอีกสิบนาทีอ่ะมันก็จะคลุกแบบต่อเนื่องมึงต้องกะให้มันหยุดสุก
โอเค
โอเคนี่ปล่อยไปก่อนนะครับ
เทคนิคจากเชฟ
เดี๋ยวเราว่ามันเย็นนิดนึงจะยกออกมาได้ยกออกมาได้เนี่ยเราเทน้ำออกให้หมดเดี๋ยวทำให้ดู
อันนี้คืออะไรต้องซ้ำหน่อย
ซ้ำหน่อยอีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อกี้เราพักนานไปทำนึ่งนานเนี้ย
ลงมาเลยลงงั้นลงงั้นเลยลงงั้นนเราเร่งให้ไฟแรงน้ำมันจะได้ออก แล้วพอเขาลอยปุ๊บเราขึ้นเลย
โอเค
เราเราไปลงมันมันจะเป็นไงเพราะว่าอาการของมันคือ น้ำไม่เยอะก็เหลือน้อยไปแล้วที่มันฟูฟูฟูว่าน้ำไม่เยอะก็เหลือเยอะเขาก็ต้องการให้มันกรอบอีกรอบหนึ่งอุณหภูมิเวลามันเย็นใช่ไหมสมมติปลามันเย็นพอไปอุณหภูมิร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ข้างนอกมันกรอบเร็วกว่าเดิม
อืม อ๋อ
อ๋อถ้าเกิดว่ามันมันยังไงมันสุกมันสุกอยู่แล้วอยากให้มันกรอบเนี่ย
อืม
เรามาพักปุ๊บพอมันเย็นของเย็นเจอของร้อนปุ๊บข้างนอกมันก็ลอยเลย
อ่าอารมณ์แบบว่าให้น้ำข้างในมันออกมา
ใช้ให้มันของข้างนอกมันเคลือบไปเลยจบจบมา
น้ำกับน้ำมันด้วย พอ
let's go
เทคนิคคุณเอาไปทำกันนะครับเทคนิคนะครับทั้งนั้นนะครับวันนี้เนี่ยล้วนๆนะครับเชฟโน้ตมาไม่มีกั๊กครับปกติกั๊กสุดๆแต่วันนี้ถือว่าโอเคถือว่าปล่อยมือ
ครับ
ให้เพื่อนๆชาว COOKKIMAO ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันหน่อย มาครับจัดจานครับผม
นี่นะ ได้ไหมมาพอนึ่งมาข้างล่างเป็นน้ำ
เอาน้ำออก
ดูนะน้ำเนี่ยมันเคยนึ่งปลามา ถ้าไม่ล้างปลาแบบกูน้ำนี่ขุ่นแบบ
อ๋อคือมันจะเป็นคาวเป็นเมือกใช่ไหม
แต่มึงดม
อืม
มันอยู่ที่ปลากับวิธีการนึ่งดูง่ายๆนะถ้าเกิดคนนึ่งปลา
กลิ่น แต่นี่กลิ่นก็คือไม่ไม่แรงนะ
ถ้าเกิดว่านึ่งปลาอย่างเราดูตะเกียบไม่ต้องจิ้มก็ได้เรามองรู้ว่าน้ำใสแปลว่าปลาสุกเพราะน้ำมันขุ่นเนื้อเลือดมันยังไม่หมดอย่างเงี้ย
เต็มหน้าเลย
ก็แล้วแต่คนขอโทษครับ ตะเกียบออกครับเทน้ำออกให้หมดนะครับ
<laughs> เดี๋ยวน้ำออกให้หมด
ตะเกียบออกนะครับความจริงอ่ะน้ำมันอ่ะที่เราไว้ราด burn น่ะต้องใช้น้ำมันอะไรรู้ไหม
น้ำมันอะไรครับ
ถั่วลิสง
น้ำมันถั่วลิสง
ใช่
หอมกว่า
ไม่ไม่กลิ่นน้อยกว่าแล้วก็ไม่มันปากน้ำมันถั่วลิสงเวลากินเรากินในคนคนไทยกินแล้วมันเลี่ยนน้ำมันเยอะนะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันใช้น้ำมันถั่วลิสงมันจะไม่ติดปาก
อ๋อใช้น้ำมันหมูได้ไหม
รู้ไหมเนี่ย น้ำมันหมูก็ได้ครับแต่กลิ่นอาจจะแรง
อ่า
ถ้าเกิดว่าคือเวลาทำซีอิ๊วน่ะถ้าผัดน้ำมันหมูจะหอมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทำอ่าพวกหมาล่าเงี้ยใส่น้ำมันหมูโอเคนะ
อ่า หม่าล่าใช้น้ำมันวัว
หมาล่าพวกนี้ใส่น้ำมันหมูโอเคแต่ถ้าเกิดว่าไปทำพวกแบบอ่าอย่างเช่นปลานึ่งซีอิ๊วเนี่ยหลักการคือเราอยากให้กลิ่นซีอิ๊วมันขึ้นถ้าเกิดว่ามึงใช้น้ำมันน้ำมันหมูไปปุ๊บอะกลิ่นซีอิ๊วมันจะ drop
อ๋อฟังไว้ครับฟังว่าสาระมีอยู่จริง
แต่ถ้าไม่อยู่จริงแม้จะน้อยก็ตามแล้วก็ที่สำคัญคือปกติผักพวกนี้เราใช้ต้นกระเทียม
ถ้าเกิด ต้นกระเทียมมันจะสวยกว่า
ใช่แล้วก็กินใช่เป็นเส้นซอยละเอียดกว่าอันนี้มันทำยากไปหน่อย
สีขาว ใช่ ไม่เป็นไรเราวันนี้
เอาที่เรามีอะตามมาตรฐาน
วันนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่ก้างปลา
เออ
แค่นี้ก็สวยอยู่
พอได้อยู่นะ ไม่ได้
ต้องเอาน้ำมันราดใช่ไหมครับ
น้ำมันราดไปพี่เอ้อุ่นเลย
อุ่นน้ำมันไหม
อุ่นเลยครับผมรออะไรนะครับผม
น้ำมันธรรมดานะ
น้ำมันธรรมดาครับไม่มีก็ทำเหมือนกันแหละครับ
นี่ครับเทคนิคทำน้ำมันราดปลา
น้ำมันราดปลาเนี่ยเทคนิคเป็นสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดหลังจากราดน้ำมันแล้วใส่ซีอิ๊วอันนี้สำคัญสุด
ราดน้ำมันก่อนให้ใส่ซีอิ๊วน้ำมันงาไหมครับน้ำมันงาน้ำมันงาไหม
ใช่แต่มันน้ำมันแต่ซีอิ๊ว น้ำมันเดี๋ยวแป๊บนึง น้ำมันลง
เยอะไหม
พอ
โอเคน้ำมันกับน้ำมันงาแต่ว่าเชฟบอกว่าถ้าเกิดใช้น้ำมันถั่วลิสงดีกว่า
ดีที่สุดเพราะว่ามันจะไม่มัน
อ่าแต่วันนี้ไม่มีไม่เป็นไร
ไม่มีไม่เป็นไร
อ่าราดให้กลิ่นพวกนี้มันขึ้น
ใช่ เอาซีอิ๊วราด
ซีอิ๊วราดใส่หมดเลยไหม
หมดเลยครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราหมดเลยเดี๋ยวก็ว่ากัน ปัญหาคือเวลาทำปลานึ่งซีอิ๊วเนี่ย ตอนนี้สำคัญสุดคือซีอิ๊วจะต้องเดือดอย่างนี้
อ๋อน้ำซีอิ๊วนี่คือไปขึ้นไฟอีกทีนึง
จะให้กลิ่นมันไม่ออก
เทคนิคเพียบนะครับวันนี้
ดูเห็นไหม
เพื่อนๆ
เห็นสีนี่ไหมซีอิ๊วซีอิ๊วสีน่ากินอย่างนี้เห็นไหมเพราะอะไรเพราะน้ำมันเมื่อกี้ที่มันค้างอยู่ในกระทะซีอิ๊วสีมันถึงจะเข้มตอนเมื่อกี้ยังอ่อนอยู่พอใส่ลงไปตัวน้ำมันไม่งั้นมันไม่น่ากิน
หอมมาก อืม อ่า อยากให้ได้กลิ่นมากเลยตอนนี้คือกลิ่นทุกอย่างมันตีขึ้นมาหมดเลยตอนนี้
มันจะน่ากินต่อเมื่อมันเป็นแบบนี้แปลว่าตอนกระทะน้ำมันร้อนมันต้องฟึดเร็วๆแล้วก็ติดกันเลย
นี่ลูกทะเลมาเองนะครับบอกเลยเทคนิควันนี้เพียบเลยนะเนี่ย
สีน่ากินมาก
น่ากินน่ากิน มาเรียบร้อยวันนี้นี่สมเกียรติมากนะครับบอกเลยว่าเชฟโน้ต Top Chef เนี่ยบอกเลยเทคนิค <coughs> เทคนิคนี่ตั้งแต่ต้นยันปลายนี่คือเยอะมากนะจดกันไม่ทันนะเพราะนั้นคลิปนี้นะขอสักสามแสนนะยังต่ำนะต้องมีนะ
เฮ้ยก็สี่แสนนะกูสอนเอาตามต่ำ
อ่านึ่งซีอิ๊วกับทอดซีอิ๊วฮ่องกง
ใช่ ไม่เอาจริงนะซีอิ๊วเนี้ยคุณสามารถกินกับอะไรก็ได้อะ
ปลาหิมะ
ปลาหิมะที่เขาทอดราดซีอิ๊วกันดังๆอ่ะซีอิ๊วนี้แหละ
โคตรอร่อยใช้นี้แหละ
อย่างแรกเนี่ยมันจะต้องออกมาที่เค็มก่อนเนี่ยตัดปลาต้องตัดตรงนี้ก่อน
นี่มันนี่มันตรงท้องมันใช่ไหม
มามันต้องกินฝั่งนี้ไล่ขึ้นไปมันต้องกินมันไปเลี่ยนจากมันไปแฟต
อ่า
มันจะนิ่มอ่ะจะลื่น
เด้งเด้งดึงดึง
หลักการคือมันต้องลื่นคุณนึกปลาน้ำจืดก็ได้เหมือนกันปลาคังปลาอะไรก็ได้ปลาทับทิมได้หมดต้องทำมันลื่น มึงให้รู้รสนะ เราซีอิ๊วไม่ออกหวานซีอิ๊วออกเค็มก่อนหวานอยู่ข้างล่างเนื้อปลาจะได้มีรส อันนี้อร่อยจริงใช่ไหม
ยอด
สมแต่เหมือนกับสูตรจริงเหมือนกัน
สมกับสมทบเชฟครับผม
โอเคครับ
แต่ที่ชอบจริงคืออันนี้
ไอ้สัตว์เนี่ยกระโดกมึงอ่ะ
อันเนี้ยให้ผู้ใหญ่กินไปคุณดูนะ เห็นอย่างนี้กินได้ทั้งหมดเลยนะไม่มีเหลือสักอย่างนะนะคุณฟังคุณฟังเสียงฟังนะ
นี่กระดูกกลาง
กินได้หมดนี่กระดูกนะเนี่ย
น้ำปลาอย่างเดียวเห็นไหมเราแล้ว
อ่อนมาก กับแกล้มชั้นดี นี่เราจิ้มแบบนี้
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วฮ่องกงครับมันออกเค็มๆหวานๆ
อืม
ดูนะนี่กลางๆล้วนๆนะ
มึงติดขี้เมามากกว่าวะ
สุดยอด กับแกล้มชั้นดีสร้างงานสร้างอาชีพของจริง
ได้แน่นอนภัตตาคารทำแบบนี้ร้านบ้านปูทำแบบนี้
ใช่
แต่ร้านบ้านปูใช้น้ำมันถั่วลิสง
ก็จะหอม
ก็จะไม่มันปากถ้าใส่น้ำมันเยอะไม่ไม่ไม่ติดไม่ติดลิ้นถั่วลิสง
ก็จะไม่ไม่เลี่ยน ไม่ติดลิ้นวันนี้นี่คือเต็มอิ่มมากเลยนะเนี่ยขอบคุณเชฟโดนมากเลยแล้วบอกเลยว่าเมนูในพวกนี้มีขายนะครับใช่ไหม
ยินดีครับผม มีขายที่บ้านเอาตอนนี้เรื่องขายที่ร้านไม่ใช่ประเด็นช่วยไปดูเจ้าสมุทรหน่อยขอร้อง
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นจ้าสมุทรก่อนเลยติ้ง
ช่องกู ปิงช่วยกรุณากด subscribe ให้พี่หน่อยพี่จะแย่อยู่แล้ว
อ่า เทคนิค เทคนิคดีๆ
มีหมด
เมนูดีๆมีหมดแต่
มีหมดแต่ไม่ได้สอน
แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ลงคลิปบ่อยๆหน่อย
ลงเพียงทีละครั้งก็พอแล้วพ่อ
คือคนดูเนี่ยเขา
โอ้กูวุ่นวายชีวิตจะแข่งกับข้าวร้านร้านอาหารได้ไปหมดแต่พอยคือดูช่องกูไม่ได้สูตรละเอียดแบบช่องมึงนะ
เออช่องเขาว่าสอนมันผ่าน
ช่องกูสอนมั่วไปเลยไอ้เหี้ยนี่ช่องแม่งแม่งกูต้องบอกทุก
ช่องผม
detail ในชีวิตอ่ะ
ผมจี้ให้ผมจี้ให้
ก็เอานะถือว่าสุดยอดขอบคุณจันเป้ไปแล้ววันนี้
โอเควันนี้ก็เต็มอิ่มขอบคุณเชฟโน้ตจริงที่มาให้อาชีพเพื่อนๆนะ
ยินดีครับ
ผมว่าเพื่อนๆนะทำร้านอาหารอยู่เนี่ยเอาเทคเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ได้เลย
เออ ใช้ร้านอาหารอยู่นี่ได้เลย
ส่วนซีอิ๊วเนี่ยถ้าชิมแล้วก็ปรับรสตามใจชอบแต่ว่าคุณมีเบสเรียบร้อยแล้ว
ไม่เบสคือต้องรสต้องเค็มอย่าหวาน
อ่ะ
มันต้องเค็มก่อนแล้วค่อยหวาน
ใช่
รสชาติที่ออกไปมันปลา texture ปลาจะต้องลื่น
ผม มีคำถามหนึ่งคำถาม
เออ
แล้วถ้าเกิดผมมันน้ำซุปอะได้ไหมถ้าไม่ใช่น้ำเปล่าได้ไหม
อะไรนะ ไม่ได้
น้ำซุปมันจะทำยังไงมันจะทำให้ขุ่นวะ
มันจะพอพอมันมี body ใช่ป่ะน้ำซุปอะเราต้มมาเนี่ยตัวโปรตีนมันออกไปในน้ำมันจะทำให้กลิ่นมันไม่ขึ้นเวลาเวลามันมีโปรตีนอยู่ในน้ำมากลิ่นซีอิ๊วมันจะไม่ขึ้นน้ำมึงใส่น้ำซุปอะ
อืม อ๋อ อ่าฟังไว้ฟังไว้
มึงใส่น้ำเปล่า มันไม่ใช่ว่าไอ้ที่อะไรอร่อยกับอร่อยมารวมกันแล้วมันจะดีไม่ใช่มันต้องการอะไรให้มันเด่นมึงให้รู้ว่ามันต้องทำอะไรให้มันขึ้น
ไม่ใช่ เพราะอันนี้คือซีอิ๊วต้องเอาซีอิ๊วขึ้น
ใช่ปลาปลาเรื่องซีอิ๊วรสแรกต้องซีอิ๊ว
คำถามจากทางบ้าน
ขอบคุณครับ
อ่า
มีอะไรถามมาในคอมเมนต์ไปถามจ้าสมุทร
ใช่
channel กูก็ได้ขอบคุณมาก
โอเคครับไปครับไปครับเชฟรบขอบคุณมากครับหมดเลยนะ
หมดครับ หมดครับ
ชื่นใจจริงๆ อย่า
See you
อย่าลืมไปติดตามเชฟโน้ตนะครับช่องจ้าสูตรขึ้นให้อีกทีหนึ่ง
ปิง
ติ้งไป follow เยอะด้วยความรู้เอ็นอัดเต้นนะ
เราชอบกลัวนะสู้ไม่ลงมือตอนนี้ไอ้สัตว์
แต่ขอร้องแจกจริงๆบ้างช่องอ่ะ
แจกจริงแต่มึงดูไม่ทัน
ทำ ทำเร็วมากโอเคครับ
เจอกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์จากใครแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ